จัดไปครับผมคลิปนี้นะครับก็ต้องมาเล่นแล้วล่ะนะครับผมซองโลมานะครับผมเนื่องจากว่าคลิปนั้นเนาะที่ผมเล่นซองเอ่อสิงโตเนาะเออก็บอกให้คนดูเนี่ยคอมเมนต์ ว่าโลมานะครับอ่าก็มีคนมาเม้นก็เยอะสำหรับผมอ่าเยอะสำหรับผมนะครับผมก็โอเคขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะแต่มันมีอยู่เม้นหนึ่ง ผมให้เม้นโลมานะเว้ยมันมันไม่ใช่เม้นหนึ่งละมันก็มีเม้นเนี้ยแหละมาละปลาวาฬอย่างเงี้ยจระเข้อย่างงี้โลมามันเชยไปเอาปลาวาฬไปเลยจะปลาวาฬหรือจะจระเข้หรืออะไรก็ตามแต่คลิปนี้นะครับมันเป็นโลมาเว้ยมันคือโลมานะเออมันคือโลมาจัดไปคลิปนี้ไม่พูดเยอะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่อง TAPLAYGAME ด้วยนะผมนะใครที่ชอบซองตัวนี้คอมเมนต์บอกผมทีนะครับผมนะซองควงลายนี้นะครับผมนะเวลาใส่กระสุนตัวนี้แม่งเท่นะฮะเท่อย่างนี้คือมีโลมามาแหวกว่ายกระโดดให้คนดูได้ดูกันอ่ะ รับชมโฆษณาสักครู่แล้วเราเข้าไปดูเลยเลยแต่ก่อนที่จะเข้าไปเล่นให้คนดูดูเนี่ยนะครับผมเนื่องจากว่าเจ้าของ ไอ ดี เนี่ยตอนเนี้ยเขาขาย ไอ ดี อยู่นะครับผมเขา ขายตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วล่ะนะครับที่ผมเล่น ไอ ดี นี้นะครับผมแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยผม ไม่ได้พูดในคลิปให้คนดูได้รู้นะครับผมอ่าก็ในเมื่อผมยืมของเขามาแล้วก็ เดี๋ยวขออนุญาตอ่าเรียกว่าไงเดีย ให้ดูแล้วกันนะครับว่าของในครั้งเนี้ยในตัวเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมอ่าอ่ะเดี๋ยวเราไปดูซิว่ามีอะไรเด็ดๆอันดับแรกเลย เอ เค Bomb นะครับผมปืนถาวรนะครับที่ผมมองว่ามันเด็ดนะครับอ่าแต่ทีเด็ดของเขามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นเว้ย มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันมี Barrett มันมี เอ็ม สองร้อย มันมีคาเก้าแปด Battle Pass ล่าสุดเลยนะครับผมอ่าถ้าหมด Battle Pass นี้ไปผมก็ไม่รู้นะว่าคาเก้าแปด เค ที เอส อาร์ ตัวเนี้ยมันจะมีอีกหรือเปล่านะครับผมอ่านี่ซองดำนะครับปัจจุบันไม่มีขาย แต่ก่อนมีขายนะใช้ point อ่าแล้วก็ Jackhammer อ่าก็นี่พกอันนี้พกอูซี่เออถาวรนะครับอ่าอันไหนผมพลาดไม่ได้พูดก็ต้องขอโทษด้วยละกันนะครับ นะแต่ว่าปืนของเขาก็ประมาณนี้นะครับผมนะเดี๋ยวเลื่อนให้ดูแล้วกันนะครับถ้าเลื่อนไวหรือยังไงก็ไปปรับความเร็วให้มันช้าลงเอาละกันนะครับคนดูนะก็คนดูก็จะได้ยินเสียงผม slow motion ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ นี่มีซองควงกาลีน่าด้วยนะ เออ ตำนานมาก ตัวละครหน้ากากนะครับก็ประมาณนี้นะครับอ่าไอเทมก็ประมาณนี้นะครับผมอ่าอ่าฉายาก็ครบไม้ครบมืออยู่แล้วอ่ะ ไม่พูดเยอะนะครับ ไปหาอะไรเลยดีกว่าโอเค let's go โอ้มุมมอง ดูไกลๆนะ มาตาแรกเลยนะไม่ได้ไปมีการวอร์มนอกรอบอะไรงี้ไม่มีนะครับไปครับ ซองตัวนี้ อยู่บนๆนะไม่ต้องทำอะไรมาก ตามนั้นครับ เรียบร้อย จบ ไม่ต้องทำอะไรมากไม่ต้องดันไปด้วย <laughs> ยิงให้โดนก็พอ เพราะว่าผมใส่เบเล่แดง นะครับเบเล่แดงหัวกะโหลก เบเล่ช่วยสับไวได้แหละแต่ว่าอันนี้มันบวกความแม่นยำซอยไกลๆก็เจ็บนะครับซอยไกลๆก็โอเคเลยแต่ถ้าวัดกับซองซอมบี้ไกลๆก็ไม่ไหวนะครับอืมก็ไม่ค่อยไหวเลยล่ะ โอ้ รัวใหญ่เลยนะบนบ้านนะรัวใหญ่เลยนะ
Headshot. Double kill.
โอ้ถามจริงเนี่ยความเด่นของซองตัวนี้คือเวลาใส่กระสุน reload กระสุนได้แล้วเฮ้ย เนี่ยแน่ มีน้อนโลมาแนบอืม มีน้อนโลมาของเรานะ เฮ้ยพี่เล่นอะไรอ่ะอุ้ย โอ้ย โอ้ยระเบิดมาเรื่อยเลย เสียวโดดลงมานะ โอ้โหคิด โอ้โหระเบิดหน้าสะเทือนพอดีเลยเฮ้ยอดกินเลยอ่ะ โอเคมา ลุยกันต่อนะครับคือเนื่องจากว่าเมื่อวานไม่ได้ลงคลิปก็ต้องขอโทษด้วยละกันนะครับ คือเนื่องจากว่าผมอัดอยู่นั่นแหละนะครับแต่อัดประมาณแบบเย็นๆเลยนะครับ แล้วคราวนี้ น้องของเจ้าของ ไอ ดี เขาเข้า ไอ ดี มาชนกันผมก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะครับอันนี้ก็ไม่ได้จะว่าเจ้าของ ไอ ดี นะก็ต้องว่าด้วยตัวผมเองนั่นแหละเพราะว่าอัดซะเย็นเลยนะครับเพราะว่าเมื่อวานผมไม่ว่างนะครับเมื่อวานไม่ว่างเลยนะฮะเกือบทั้งวัน นะครับมาว่างช่วงเย็นใช่ไหมล่ะนัดเดียวอะยูโน อืม เหมือนเหมือนข้างบนนี้มีนะ ดูนะครับเสียหัวเหลือเกิน
Bomb has been planted.
ล่วงเด็อย่างเงี้ยล่วงเด็ อุ้ยอุ้ย ดูอุ้ยเป็นไงแล้วน้องโลมาของผมยังดุกดิกดุกดิกถ้ายิงได้น้องจะดีใจนะครับผมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ <laughs> นี่เขาเกลียดกูแน่นอนแต่ <laughs> กูเกลียดใครวะเนี่ยเอ้ย เอาเร็วนึง
Double kill. Triple kill.
ไม่ต้องวางนะเนี่ย เย็ดเท่เอ้ย
Chain killer. Chain killer.
เอ้าหมดครับหมดอีกแล้วครับ อือเรียบร้อยเรียบร้อยเห็นไหมบอกแล้วน้องดีใจนี่ดูดูน้องเนี่ย น้องดุกดิกดุกดิก เออถ้ายิงไม่ได้นะครับน้องจะให้นิ้วโป้งเอ้ยเนี่ยนิ้วโป้งนิ้วนี้นิ้วนี้ แป๊บนึงนะผมต้องเล่นแบบระวังระวังหน่อยนะพอดีตัวผมมันไม่ มันไม่ใช่เลือดร้อยความสองคุณดูนึกออกไหมเวลาโดนยิงแต่ละทีนี่หัวแตกได้เลยนะครับแล้วแล้วตัวก็บางๆนี่คือแบบ นี่ไงหัวก็บางๆตัวก็บางๆนี่ก็โดนหัวอย่างนี้เลยนะครับผมนะไม่ต้องบรรยายอะไรแล้วนะครับภาพประกอบให้ดูแล้วชิบหาย ไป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  พลาดเมื่อกี้พลาด เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจจะโชว์ภาพประกอบให้คนดูดูนะครับคืออันนั้นหัวแตกจริงเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ลุยหน่อยเพื่อนลุยหน่อยเร็ว เออ นั่นแหละตัวมันบางมันต้องเล่นแบบระวังหน่อยมันต้องแบบ ระวังขั้นสุดนะครับต้อง ระวังขั้นสุด
Bomb has been planted.
แต่ว่า เรื่องยิงระยะไกลนี่คือ ไหวแน่นอนเพราะมีเบแดงที่เสริมความแม่นยำ นะครับ เบแดงที่มันเป็นเบที่ช่วยสับไวนะแต่ตานี้ไม่ได้ไม่ได้แบบฆ่าใครสักคนเลยนะครับ หาเกียนคนดีกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วมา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  หาเกียนคนนะอย่ายิงทางกูนะ เฮ้ยผมไม่มีใครมาเลยอะตรงเนี้ย ขอถ่ายไปแล้ว เพื่อนกูโดน เอ้ยโอ้โหแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าลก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 เจเจ เลื่อนน้อยมันไม่ใช่ปัญหาดอก ปัญหาคือจะยิงเขาได้อะเปล่า ล้อเล่นนะครับที่บอกไม่ใช่ปัญหาจริงๆแล้วเป็นปัญหามากเลยนะครับ
Headshot.
โอ้ แม่งไกลถังที่ผาย อย่ายิงดิเพื่อนเดี๋ยวเขารู้โอ้ตาย โอ้ยิงไม่โดนโอ้จบเลยมัวแต่เหม่อนะครับเมื่อกี้เหม่อจริง สวยนะครับถึงแม้ว่าผมจะตายแต่ว่าเพื่อนก็เอาปืนกูไปเล่นปะเนี่ย
Mission success.
เออแต่เพื่อนก็เอาปืนกูไปเล่นปะเนี่ย
All right, let's move out.
อืม อยากยิงถังใส่เพื่อนตัวเองจังเลย แต่ถ้ายิงไปเนี่ยเดี๋ยวเขางอน ตามเพื่อนดีกว่า เราต้องเล่นแบบตามเพื่อนนะครับถ้าไม่ตามเพื่อนเราเราเล่นไม่ค่อยได้หรอกนะครับ เพราะตัวระบาง อุ้ยหน้าเด้ง หน้ากากเด้งแล้ว headshot นะ headshot มา แต่หน้าเด้งแล้วนะเมื่อกี้คนดู จริง โอ้เสียดายว่ะ ไม่งั้นนี่ headshot หล่อๆแล้ว โอ้ my god เหลือโคตรเยอะไอ้ชาติฝั่งนู้นน่ะ รอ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  ขอบคุณที่ค้างโอ้โหขอบคุณที่ไม่ขอบคุณสิ
Helmet protection.
อืมเอามาเอาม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 าโอ้พลาดเลยโอ้ โอ้กูเร็ว
Mission fail. All right, let's move out.
เฮ้ย หลังเอผมไม่อยากไปเลยอ่ะหลังเอ คือหลังเอมันไม่ปลอดภัยเว้ย คือมีถังเกียนอ่ะ แม่งกูไม่มียาไงกูเลยกลัวเด้อ ไม่มีนะ ไป ผมได้ยินเสียง แก๊สที่ทางบียาวนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไป A นะ มีเปล่าตรงนี้มีเปล่า อุ้ยเอา
Double kill.
เอา เอา โอ้โห เกือบตาย แล้วดูเลือดกู <laughs> เอาละเอาละค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆไป ไม่ต้องรีบ
Triple kill.
นี่มาช่วยแล้วเพื่อนเหลือสามตัว กดแท็บบ่อยๆไม่ใช่อะไรนะคนดูผม ผมจะดูจำนวนคนไง มันจะได้จะชัวร์โอเค เอ มีแล้วหนึ่งไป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 เหลืออีกตัวนึงอยู่ไหนอะ วาง วางเถอะครับ เอ้า โอ้ใน B มีเหรอไม่ได้เคลียร์เหรอเนี่ย B สั่งแผนเว้ย
Mission fail.
B ไวดีกว่า ไป
All right, let's move out.
ไป ไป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 เอ้ B ไวป่ะ B ไว B ไว B ไว มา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  เฮ้ยโอ้โหหน้าเด้งหน้าเด้ง แม่งเอ้ยเอ
Double kill.
อ เอาอย่างเงี้ยแหละ โอ้โหเจ็บแอลเจ็บ <laughs> มันต้องอย่างเงี้ยแหละต้องเอาอย่างเงี้ยแล้วคนดูไม่งั้นนี่มันยืดเยื้อนะครับไม่งั้นเราแพ้นะครับต้องวัดใจไปเลยเออนั่นแหละเอายิง เอ้ยไม่เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยใจเย็นเรียบร้อยเรียบร้อยใจเย็นเพื่อน อย่าเพื่อน ใจเย็นเพื่อนโอ้โหโอ้โหหนังอินเดียชิบหายไม่ตายด้วยประเด็นเออนั่นแหละ เออเอาอย่า <laughs> เออ ชีวิตนี่มันบัดซบเนาะ คือจะใช้ยาแต่ว่า เหมือนว่าเขาจะเก็บกล่องยาได้หรือเปล่าเท่าที่ผมเห็นนะนะเหมือนว่าแบบ
Bomb has been planted.
มุมมันมันประมาณว่าแบบตัวละครมันไปไม่ได้อะเออเออเหมือนยามันบั๊กอะไรอืม แล้วแบบ หันมาเจอศัตรูอีกโดนถังแก๊สตาย เออโดนแบบตายแบบนิ่มๆเอ้ยใจเย็นๆใจเย็นโอ้โห เฮ้ยลอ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 ยเลยลอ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 ยเลยสวย ยอดเยี่ยมมากเนี่ยเอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้นะครับผมไม่ให้นิ้วกลางแน่นอน
Okay, let's go.
ไม่ถึงกระด่าเลยเหรอใจเย็นโอ้ ทำไมคุณมาว่าคุณมาว่าพรีอ้วนทีมผมทำไมหืม หืมพรีอ้วนผมไม่ดียังไงเขาออกจะโหดขนาดนี้ มังอาจมาว่า โอ้โหเรียบร้อยโดนบาเลตก็ไป
Let's go.
ดูจากทรงแล้วน่าจะแพ้ เฮ้ จะลงกลางผมจะลงกลาง ไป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  แป๊บนึงเดี๋ยวรอตรงนี้กัน ชิบหาย แม่งแรกๆมาอย่างดีดีหลังๆกูบ๊วยชิบหายเอ้ยโอ้โห ระวังเพื่อน ข้างในมีเลือดเหลือสามสี่ ไม่กล้าปะทะเลยนะคะตอนนี้ เฮ้ยรอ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  รอตรงนี้ไหม เขายิงทะลุได้นะถ้าโดนถ้าถ้าโดนยิงเช็คนี่คือจบนะตรงเนี้ย
Bomb has been planted.
ไปแล้วเว้ย ไปหลังเอดีกว่า โอ้เหลือหลายคนเหมือนกันนะตรงนู้นน่ะยิงทำไมตกใจ เออยิงทำไมเนี่ย
Double kill.
เอาถือบาเลตมาก็นัดเดียวไปดิพี่เอ้ย อืมเอาเว้ย
Okay, let's go.
เอาเว้ยเอาเว้ย ถือปืนถือปืนเดี๋ยวตัวไอดอลจะวิ่งมา อุ๊ยอุ๊ย เกือบโดนระเบิดตาย ดีนะถือระเบิดดีนะถือระเบิดมาเหมือนกันแต่ดีนะเราถือปืนก่อน <laughs> กูฮาว เออ อุ้ยเจ็บเจ็บอยู่มั้งเสียงดังอึดเลย แต่กระสุนปืนกูจะหมดด้วยเดี๋ยว อุ้ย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  โอ้โหไม่เอาไม่วัดวัดไม่ไหว โอ้กระสุนปืนเหลือสิบเอ็ดนัดโอ้โหชิบหายเอ้ย ชีวิตกูเหลือเจ็ดนัดโอ้โหเป็นไงเหลือศูนย์นัดแล้วเพราะโดนเขายิงตายนะครับ เรียบร้อยหลับสบาย ที่นอนเห็นไม่เอาให้นะคนอื่นกูไม่ดูกูแพ้อืมเดี๋ยวอะไร
Blue team win.
ขำๆสนุกสนุกโอ้ยเล่นนานเหมือนกันตานี้นะครับอาจจะตัดหลายช่วงหน่อยเพราะว่าคลิปจะได้สั้นๆเพราะว่าผม จะได้ไม่ลงดึกนะครับผมนะอ่ะก็สนุกสนุกขำๆนะครับผมก็ขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี ด้วยนะครับผมนะที่ให้ผมยืม ไอ ดี นี้มาเล่นนะครับผมขอบคุณมากเลยกับซองโลมาสามสิบสามวันนะครับ ตอนนี้เหลือกี่วันแล้วนะครับอัดกันคนละวันเลยนะเออเหลือสิบสาม สามสิบสามวันเหมือนเดิมนะครับผมอ่ะก็แค่นี้ก็แล้วกันนะครับผมขอบคุณรับชมคลิปนี้มากๆครับผมหวังว่าดูแล้วจะสนุกนะครับผม แล้วเจอกันจ้า
Your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm